ติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศนะครับ จีนประสบความสำเร็จในการทดสอบเที่ยวบินเชิงพาณิชย์บนเกาะเทียมในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ ขณะที่เวียดนามเรียกร้องให้ทุกฝ่ายแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเวียดนามแถลงยินดีต่อผลคำตัดสิน
Ủng hộ việc tuân thủ
ของ คณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ในกรณีพิพาทกรรมสิทธิ์
và tiếp tục của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
เหนือพื้นที่ในทะเลจีนใต้ ระหว่าง จีนกับฟิลิปปินส์พร้อมทั้งเน้นย้ำจุดยืนของเวียดนามที่สนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยความความขัดแย้งด้วยสันติวิธี และเรียกร้องให้ประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติตามปฏิญญาว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้หรือ ดี โอ ซี รวมถึงหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะเพิ่มความตึงเครียดภายในภูมิภาค นอกจากนี้เวียดนามยังเรียกร้องให้คณะอนุญาโตตุลาการให้ความสนใจต่อสิทธิตามกฎหมายของเวียดนามเหนือพื้นที่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งรวมถึงหมู่เกาะพาราเซลและสแปรตลีย์พร้อมทั้งยืนยันว่าเวียดนามจะเดินหน้าปกป้องผลประโยชน์ของชาติต่อไป
就是因为这次案子而弄的一个规则，它不像海洋法法庭或者法院，它都是固定的。
ก่อนหน้านี้จีนประสบความสำเร็จในการทดสอบทางวิ่งบนเกาะเทียมในทะเลจีนใต้นะครับ โดยเครื่องบินพาณิชย์ของสายการบินไชน่าเซาเทิร์นแอร์ไลน์และสายการบินไหหนานแอร์ไลน์ได้ทำการบินทดสอบจากมณฑลไหหนานทางตอนใต้ของจีน มายังสนามบินบนแนวปะการังเมจิและซูบิในหมู่เกาะสแปรตลีย์ ทางการจีนระบุว่าสนามบินทั้งสองแห่งมีศักยภาพในการรองรับเที่ยวบินพลเรือน
从跑道的建设的平整度
รวมถึงสนับสนุนบริการทางการแพทย์
以及净空条件以及导航角度。
และปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัยในเขตหมู่เกาะดังกล่าวครับ